สายสัมพันธ์ห่วงที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 และที่ 7 เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปอย่างไร วิญญาณได้กล่าวอธิบายแล้ว นามรูป นามก็ได้แก่ เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ รูปก็ได้แก่ มหาภูตรูปและอุปาทายรูป ดังที่ได้กล่าวแล้วเหมือนกัน แต่พึงอธิบายเพิ่มเติมว่า นามรูปซึ่งย่อลงมาจากขันธ์ห้านั้น นามก็ได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูปก็ได้แก่ รูป คือมหาภูตรูป กับอุปาทายรูปนั่นแหละ ข้อที่แตกต่างกันอยู่ก็คือ นามในที่ทั่วไปอธิบายว่า นามขันธ์ทั้งสี่ดังกล่าวนั้น แต่ว่าในอธิบายที่ท่านให้ไว้ในปฏิจจสมุปบาทนี้ นามได้แก่ เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ จึงตรงกันสอง ต่างกันสาม ที่ตรงกันก็คือ เวทนา สัญญา ที่ต่างกันก็คือ เจตนา ผัสสะ มนสิการ เพราะในนามขันธ์ทั้งสี่นั้น อีกสองก็คือ สังขาร วิญญาณ ฉะนั้นก็พึงทราบว่า แม้ชื่อจะต่างกันก็ตาม แต่อรรถคือความหมายก็คงเป็นอันเดียวกัน เพราะว่าคำว่านามนั้น เป็นคำที่กล่าวครอบถึงนามขันธ์ทั้งหมดที่เป็นอาการของจิต คือที่เป็นอาการที่คิดน้อมต่อรับรู้อารมณ์ทั้งหลายในนามขันธ์ทั้งสี่นั้น ยกขึ้นแสดงสำหรับขันธ์ห้าทั่วไป ฉะนั้นเมื่อย่อขันธ์ห้าเข้าหานามรูป รูปจึงคงเป็นรูป ส่วนอีกสี่ก็ย่อเข้าเป็นนาม พึงเข้าใจว่า นามขันธ์สี่ตามขันธ์ห้านั้น ก็ยกขึ้นแสดงสำหรับขันธ์ห้า ฉะนั้นในที่อื่นจึงอาจแสดงนามขันธ์ชี้เอานามธรรมอย่างอื่นก็ได้ตามความเหมาะสม เหมือนอย่างไตรสิกขา เป็นที่ย่อปฏิบัติธรรมเข้ามาทั้งสิ้น เมื่อเอามรรคแปดย่อเข้าหาไตรสิกขา ก็ได้ข้อธรรมอย่างหนึ่ง เมื่อเอาธรรมอย่างอื่นย่อเข้าไตรสิกขา ก็ได้ชื่อธรรมแต่ละอย่างตามบทธรรมที่ได้นำเข้ามาย่อนั้น แต่ว่าโดยอรรถคือเนื้อความก็เป็นอันเดียวกัน แต่ก็ยังมีปัญหาว่า วิญญาณเกิดในอันดับไหนในหมู่นามธรรมเหล่านี้ ผู้ศึกษาธรรมเมื่อศึกษาขันธ์ห้า ก็ย่อมพบว่าเรียงวิญญาณไว้ภายหลัง ว่าเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่ว่าในการแสดงการเกิดของวิญญาณทางอายตนะ คือวิญญาณหก กลับแสดงว่าวิญญาณเกิดก่อน คืออาศัยตาและรูป เกิดจักขุวิญญาณ แล้วก็เกิดจักขุสัมผัส เกิดเวทนา แล้วก็เกิดสัญญา แล้วก็เกิดสัญญาเจตนา เป็นต้นไปตามลำดับที่เกิดทางอายตนะนี้ วิญญาณจึงเกิดก่อน ถัดจากวิญญาณจึงเกิดสัมผัส ซึ่งเว้นไว้ไม่ได้แสดงในขันธ์ห้า แล้วก็เวทนา สัญญา แล้วก็สัญเจตนา เป็นต้น สำหรับสัญเจตนาเป็นต้นนี้ ท่านอธิบายว่าได้แก่สังขารในขันธ์ห้านั่นแหละ แต่ว่าใช้ชื่อต่างออกไป ตามลำดับที่เกิดขึ้น จึงถือว่าวิญญาณเกิดก่อน นำหน้านามธรรมหรือนามขันธ์ทั้งหมด ข้อนี้ก็สมกับที่ลำดับแสดงในปฏิจจสมุปบาทที่แสดงว่า เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูป จะต้องมีวิญญาณเป็นปัจจัยขึ้นก่อน นามข้ออื่นจึงบังเกิดขึ้น ฉะนั้น ในอธิบายนามรูปในปฏิจจสมุปบาท จึงตัดวิญญาณยกเอาเวทนา สัญญา และก็ต่อด้วยเจตนา ผัสสะกับมนสิการ สำหรับผัสสะนั้น ก็อยู่อันดับถัดจากวิญญาณดังกล่าวมาข้างต้น สำหรับเจตนากับมนสิการนั้น ก็พึงสงเคราะห์เข้าในสังขารได้ เพราะว่าคำว่าสังขารนี้ สงเคราะห์เอานามธรรมทั้งปวงเข้าได้ ท่านจึงได้ย่อลงเป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง ดังกล่าวมาในครั้งก่อนนั้นแล้ว จึงถือปัญหาว่า ทำไมในขันธ์ห้าจึงเรียงวิญญาณไว้ถัดจากสังขาร ไม่เรียงวิญญาณไว้ถัดจากรูปตามลำดับที่เกิดว่า รูป วิญญาณ เวทนา สัญญา สังขาร ดังนี้ ก็ตอบได้ว่า เพราะในขันธ์ห้านั้นมุ่งสำหรับเป็นข้อที่ยกขึ้นพิจารณาทางวิปัสสนากรรมฐาน คือเป็นภูมิของวิปัสสนา อันเรียกว่าวิปัสสนาภูมิ หมายถึงเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ฉะนั้นจึงจำที่จะต้องยกเอาข้อที่พิจารณาเห็นได้ง่ายเข้าไปหายาก หรือว่าจากหยาบเข้าไปหาละเอียด จึงได้เรียงรูปไว้เป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่ารูปนั้นเป็นของหยาบ ยกขึ้นพิจารณาให้เห็นได้ง่าย มาถึงนามธรรม ซึ่งเนื่องเข้ามาถึงจิตใจ เวทนาก็เป็นของหยาบ เป็นของคาบเกี่ยวกันอยู่ระหว่างกายและจิต จึงได้ยกเอาเวทนาขึ้นเป็นอันดับสอง แล้วถัดมาก็เป็นสัญญา เป็นสังขาร ซึ่งเรียงตามอันดับได้ เพราะว่าเป็นของที่หยาบและสัมพันธ์กันกับเวทนา เมื่อพิจารณาเห็นเวทนา สัญญา สังขารชัดขึ้น จึงมาถึงวิญญาณซึ่งเป็นของละเอียด เป็นอาการแรกของนามธรรม ซึ่งอาศัยอายตนะภายในและภายนอกประจวบกัน ฉะนั้นในขันธ์ห้าจึงได้เรียงวิญญาณไว้ท้าย อีกอย่างหนึ่ง ได้มีบางพระสูตรได้แสดงวิญญาณไว้เป็นสอง สืบต่อทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง คืออาศัยอายตนะบังเกิดวิญญาณ แล้วก็เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็เกิดวิญญาณถัดจากสังขารอีก โดยในนี้ก็พึงเห็นอธิบายว่า ถ้าถึงสังขารก็เกิดวิญญาณถัดจากสังขารอีกด้วย คือเมื่อเกิดความปรุงขึ้น หรือเกิดความคิดปรุงอันเป็นกองสังขารในขันธ์ห้า เมื่อคิดปรุงไปหรือว่าปรุงคิดไป ก็รู้ไปด้วย ความที่รู้ไปด้วยนั้นก็คือวิญญาณ แล้วก็เกิดผัสสะเวทนาเป็นต้น สืบเนื่องกันไปอีกเป็นทำนองเป็นวงกลม ในเมื่อกระแสความคิดไม่หยุด ดังเช่นในเมื่อบุคคลคิดถึงอะไรติดต่อกันไปนานๆ กระแสความคิดไม่หยุดนามธรรมเหล่านี้ ก็บังเกิดสัมพันธ์กันไปเป็นวงกลม ดังจะพึงเห็นได้ว่า ในความคิดทั้งปวงนั้น ก็ต้องอาศัยอายตนะ ในขณะที่นั่งคิดปรุงหรือปรุงคิดเรื่องต่างๆ ก็อาจไม่ใช้ตา หู จมูก ลิ้น กาย ที่เป็นประสาททั้งห้า แต่ใช้มนายตนะ กับธรรมายตนะ คือคู่ที่หก แล้วก็เกิดวิญญาณ ผัสสะ เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็เกิดวิญญาณขึ้นอีก แล้วก็วนไปเป็นผัสสะ เวทนาเป็นต้น เป็นวงกลมไปดังนี้ พึงจะอธิบายดังนี้ด้วย แต่ว่าในเมื่อความคิดที่ขาดกระแสลง ก็พึงเห็นอธิบายตามอภิธรรมที่อธิบายว่า เมื่อวิถีจิตดำเนินไปถึงตทาลัมพนจิต จุติจิต ก็สรุปเข้าในสังขารนี้แหละ ก็ตกภวังค์ในอารมณ์หนึ่งหนึ่ง ครั้นรับอารมณ์อื่น จิตก็ขึ้นจากภวังค์มาสู่วิถีจิตใหม่ แล้วก็ตกภวังค์ไปในอีกอารมณ์นั้น เป็นอันว่า ตามอธิบายในอภิธรรมนี้ ทุกอารมณ์ที่จิตรับ จิตต้องขึ้นจากภวังค์เป็นปฏิสนธิจิต แล้วก็มาถึงจุติจิต แล้วก็ตกภวังค์ในทุกอารมณ์ นี้เป็นอธิบายในอภิธรรม ฉะนั้น จึงจำที่จะต้องแบ่งเขตกันดังกล่าว เพื่อไม่ให้สับสน ว่าเมื่อยังไม่สิ้นกระแสความคิด ความคิดยังสืบเนื่องเป็นกระแสไปเป็นสังขาร แล้วก็เกิดวิญญาณขึ้นใหม่ แล้วก็เป็นผัสสะ เป็นเวทนาเป็นต้น เป็นวงกลม แต่ว่าเมื่อสุดกระแสลงก็สิ้นสุดกันคราวหนึ่งคราวหนึ่ง เหมือนดังอธิบายในอภิธรรมนั้น เมื่อนามธรรมบังเกิดขึ้นเป็นวงกลม วิญญาณจึงอยู่หน้าก็ได้ อยู่หลังก็ได้ เกิดขึ้นทีแรกอยู่ข้างหน้า แต่ก็เกิดขึ้นต่อจากสังขาร ดังจะเห็นได้ง่ายๆว่า คิดไปก็รู้ไปด้วย ความคิดนั้นเป็นสังขาร ความรู้ไปด้วยนั้นเป็นวิญญาณ และก็พึงทราบว่า แม้ผัสสะมีอยู่ แต่ในขันธ์ห้านั้น ก็ไม่ได้แสดงผัสสะ คือตัดผัสสะออกเสีย แต่ก็พึงทราบว่า ในกระแสของจิตที่บังเกิดขึ้นนั้น ย่อมมีผัสสะอยู่ด้วย และผัสสะนี้ก็เป็นอาการของจิตข้อสำคัญข้อหนึ่ง ดังที่ยกแสดงในปฏิจจสมุปบาท เพราะฉะนั้น นามรูปในปฏิจจสมุปบาท จึงแสดงชี้เอาอย่างที่ท่านได้แสดงอธิบายไว้ ไม่กล่าวถึงวิญญาณก็ได้ จะแสดงตามนัยยะขันธ์ห้าก็ได้ คือมีวิญญาณด้วยต่อท้ายสังขาร แต่ว่าจะต้องอธิบาย เพราะฉะนั้นเพื่อตัดกังวลอันจะต้องอธิบายให้เข้าใจ ท่านจึงไม่ยกอวิญญาณขึ้นมาว่าไว้อีก ซึ่งก็พึงทำได้ เพราะนามนั้นครอบถึงนามธรรมทั้งหมด ดังกล่าวมาข้างต้นนั้น และเมื่อมีนามขึ้นก็ย่อมมีรูป อันหมายถึง รูปที่เป็นอุปาทินนะ คือรูปที่มีใจครอง ไม่ได้เป็นรูปที่เป็นอนุปาทินนะ คือเป็นศพหรือเป็นวัตถุ เมื่อมีนามจึงมีรูปที่เป็นอุปาทินนะนั้น และวิญญาณย่อมเป็นปัจจัยให้รูปอุปาทินนะดังกล่าวโดยตรง ดังพระพุทธภาษิตที่แสดงไว้ แปลความว่า กายนี้ไม่นานหนอ จักนอนทับแผ่นดิน ปราศจากวิญญาณ อันเขาทิ้งเสียแล้ว เหมือนอย่างท่อนไม้ ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้น รูปกายที่ปราศจากวิญญาณแล้ว จึงกลายเป็นอนุปาทินนะ คือเป็นศพ แต่เมื่อมีวิญญาณอยู่ ย่อมเป็นอุปาทินนะ คือเป็นรูปกายที่มีชีวิตขึ้น วิญญาณจึงเป็นปัจจุบันให้เกิดนามรูปดังนี้ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยเกิดสลายตนะ คืออายตนะหก และอายตนะหกนั้นก็ได้แก่ จักขุ ตา โสตะ หู ฆานะ จมูก ชิวหา ลิ้น กายะ ก็คือกาย มนะก็แปลว่าใจเหมือนกัน แต่ว่ามนะในที่นี้ หมายถึงใจที่เป็นอายตนะ คือเป็นที่ต่อวิสัยคืออารมณ์ทั้งปวง เป็นอายตนะเช่นเดียวกับจักขุ โสตะ เป็นต้น ซึ่งเป็นที่ต่อวิสัย คืออารมณ์ของตน จักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ นี้หมายถึงเป็นประสาท ไม่ได้หมายถึงรูปหู รูปตา เป็นต้น ในที่นี้เรียกว่าอายตนะ แปลว่าที่ต่อ เพราะนามรูปมีขึ้น อายตนะทั้งหกจึงมีขึ้น หมายถึงว่าพร้อมที่จะต่อ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการต่อวิสัย คือสิ่งที่เป็นอารมณ์ของตน เช่นว่า จักขุก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อรูป ตลอดจนถึงมนะ ก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ คือต่อกับวิสัยคืออารมณ์ทั้งหลาย ท่านอธิบายว่า วิสัยของมนะนั้นต่อกับอารมณ์ได้ทุกอย่าง แต่ว่าวิสัยของจักขุ โสตะ มนะ ชิวหา กายะทั้งห้านี้ ต่อได้เฉพาะวิสัยของตน เช่นว่า จักขุก็ต่อได้เฉพาะรูป โสตะก็ต่อได้เฉพาะเสียง แต่ว่ามนะนั้นต่อได้ทั้งหกอย่าง ส่วนวิสัยที่เป็นเฉพาะของตน ของมนะนั้นก็คือธรรมะ คือเรื่องราว มีเรื่องรูปของเสียงเป็นต้น แต่ว่าทั้งหกนี้จะพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการต่อได้ ก็จะต้องมีนามรูปนี้เป็นปัจจัย คือนามรูป รูปต้องเกิดขึ้นก่อน อันหมายถึงว่า นามธรรมที่เป็นอาการของจิตใจ และรูปอันเป็นอุปาทินะ เมื่อนามรูปมีขึ้น เพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงเกิดอายตนะหกขึ้นดังนี้ เพราะสลายตนะ คืออายตนะหกเป็นปัจจัย เกิดผัสสะ ในข้อนี้ก็เห็นได้ชัด เพราะเมื่ออายตนะทั้งหกปฏิบัติหน้าที่ต่อวิสัยคืออารมณ์ของตน เป็นต้นว่า จักขุก็ต่อรูปจึงเกิดผัสสะขึ้น ตามลำดับกระแสจิตนั้น เมื่ออายตนะต่อกันเกิดวิญญาณขึ้นก่อนแล้วเกิดผัสสะ ดังที่มีแสดงไว้ว่า อาศัยตาและรูปเป็นต้นเกิดจักขุวิญญาณ อาศัยความประชุมกันของสิ่งทั้งสาม คือจักขุ รูป จักขุวิญญาณ เกิดสัมผัสดังที่เรียกว่าจักขุสัมผัสเป็นต้น แต่ว่าในที่นี้ได้ตัดเอาวิญญาณออกเสีย ยกเอาผัสสะขึ้นมากล่าวในลำดับ เพราะต้องการแสดงปฏิจจสมุปบาททางอริยสัจ เมื่อเข้าใจดังนี้แล้ว ก็ย่อมจะเห็นทางสัมพันธ์กันได้ชัดขึ้น เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะขึ้นดังนี้ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเกิดเวทนา ข้อนี้ก็เป็นไปตามลำดับสามัญ เพราะเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหา ข้อนี้แสดงถึงสายสัมพันธ์ระหว่างวิถีจิตที่ดำเนินไป คือว่าสายวิถีจิตกับสายกิเลส และเป็นสายสัมพันธ์ที่แสดงใช้ในที่ทั้งปวงตรงกัน ก็เพราะเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหา เวทนานั้นเป็นสุขเวทนาก็มี ทุกขเวทนาก็มี อทุกขมสุขเวทนาก็มี เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา เป็นกามตัณหาบ้าง ภวตัณหาบ้าง วิภวตัณหาบ้าง กล่าวอีกอย่างหนึ่ง เป็นปัจจัยให้เกิดรูปตัณหาบ้าง สัททตัณหาบ้าง คันธตัณหาบ้าง รสตัณหาบ้าง โผฏฐัพพะตัณหาบ้าง ธรรมตัณหาบ้าง คือตัณหาในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมคือเรื่องราวทั้งหลาย ถ้าเป็นสุขก็ให้เกิดกามตัณหาบ้าง ภวตัณหาบ้าง ถ้าเป็นทุกข์ก็ให้เกิดวิภวตัณหาอีกอย่างหนึ่ง เมื่อแสดงว่าเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลส คือราคะ โทสะ โมหะ สุขเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดราคะ คือความติดความยินดี ทุกขเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดโทสะ ความโกรธแค้นขัดเคือง อทุกขมสุขเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดโมหะ คือความหลง เพราะไม่รู้ แต่ว่าในสายปฏิจจสมุปบาทนี้ ยกเอาตัณหาขึ้นว่า เมื่อเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ก็พึงเป็นความอธิบายดังกล่าว เวทนาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาดังนี้